ไม่ใช่เรื่องสิทธิที่ประชาชนทุกคนพึงมี แต่เป็นเรื่องของสถานภาพ ทางเศรษฐกิจสังคมของแต่ละคนในกระบวนการยุติธรรม เป็นเรื่องที่ต้องดูว่า คุณมีข้อพิพาทกับใคร เป็นคนระดับไหน บ่อยครั้งที่ระบบกฎหมายหรือนิติรัฐแบบไทยๆได้กลายเป็นกลไก ในการโบยตีประชาชนให้หลาบจำ เพื่อให้สำเนียกว่าบุญบารมีหรือลำดับชั้นต่ำสูงของคนเรานั้น มันไม่เท่ากัน ในการเมืองแบบชนชั้นนำ เป้าหมายของระบบกฎหมายหรือนิติรัฐแบบไทยๆไม่ใช่การคุ้มครองชีวิตร่างกาย หรือสิทธิขั้นพื้นฐาน ที่ประชาชนทุกคน พึงมี แต่คือการปกป้องคุ้มครองความมั่นคงของรัฐ และลำดับชั้น ของอภิสิทธิชน แล้วก็นี่ย่อมไม่ใช่เจตจำนงของประชาชนที่ออกมาเลือกตั้ง เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 เมื่อเป็นการเมืองของชนชั้นนำ โอกาสที่ผู้ต้องหาหรือนักโทษคดีการเมืองจะได้รับการนิรโทษกรรมอย่างถ้วนหน้าหรือไม่ จึงไม่ได้พิจารณาจากเป้าหมาย ในการที่จะยุติความขัดแย้งระหว่างประชาชนที่เคยมีความคิดความเชื่อทางการเมืองแตกต่างกัน และก็ไม่ได้พิจารณาจากเป้าหมาย เพื่อที่จะคืนความยุติธรรมให้แก่ทุกคน แต่จะพิจารณาจากความพึงพอใจ หรือความเมตตากรุณา ของผู้มีอำนาจเบื้องบนต่อประชาชนเบื้องล่าง ประชาชนต้องรอคอยว่าวันนี้ ชนชั้นนำจะแสดงพระเดชหรือแสดงพระคุณ
ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง ว่าแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย